วันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 โตโยต้าได้ทำการเผยโฉม Hilux REVO เป็นครั้งแรกในโลก จนถึงวันนี้ 21 พฤษภาคม 2568 โมเดลดังกล่าวทำตลาดครบ 10 ปีเต็มแล้วนะครับ กับปิกัพขวัญใจลูกค้าชาวไทย หลากหลายเรื่องราวตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา วันนี้เรามาชวนคุยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในอดีต ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่โฉมใหม่เช่นกันนะครับ ค่าใช้ชื่อ Hilux Travo นั่นเอง โดยก่อนที่จะมีการเปิดตัว Toyota Revo เชื่อว่ายังเป็นเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในความทรงจำของหลายคนนะครับ คือก่อนการเปิดตัว 1 วัน Toyota ได้ทำการส่งรถปิกอัพ Revo ไปยังโชว์รูมทั่วประเทศ แต่ปรากฏว่าหนึ่งในเทรลเลอร์ขนส่ง ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำในพื้นที่จังหวัดลำปาง ตอนเช้ามืดของวันที่ 20 พฤษภาคม เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ในช่วงนั้นเลยนะครับ กับเหตุการณ์เทกระจาดก่อนเปิดตัว และอยู่ในความทรงจำของคนไทยจนถึงปัจจุบัน จากการมาของ Toyota Revo 2015 ยังคงใช้แพลตฟอร์มจากโครงการ IMV ซึ่งต่อยอดมาจาก Hilux Vigo นั่นเอง แต่มาพร้อมรูปโฉมการออกแบบใหม่หมด ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ รหัส 1GD และ 2GD ในพิกัด 2.8 และ 2.4 ลิตร ในช่วงแรกมีเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรให้เลือกอีกด้วย มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 5 และ 6 สปีด และมีเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเช่นกัน ในส่วนช่วงล่างมีการปรับเซตใหม่ หลังมีเสียงบ่นในโมเดล Vigo ว่าช่วงล่างคือจุดด้อยของกระบะโตโยต้า Revo มีชื่อช่วงล่างใหม่ DCS Dynamic Control Suspension ระบบกันสะเทือนหน้าคอยสปริงใหญ่ขึ้น โช้คอัพใหญ่ขึ้น 8% แผ่นแหนมด้านหลังกว้างขึ้น และยาวขึ้น 100 มิลลิเมตร สำหรับหน้าตาที่มีการออกแบบใหม่ หลายคนบอกเหมือนหน้าปลาดุก หรือหน้ายาวเหมือนเรือ และยังไม่สามารถทำยอดขายแซงคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max ได้ ถัดมาช่วงเดือนมีนาคม 2016 โตโยต้าเพิ่มตัวแต่งเวอร์ชัน TRD Sportivo เสริมชุดแต่งรอบคันทั้งตัวเตี้ยและตัวสูง แต่ถ้าพูดถึงความนิยมในตลาดเมืองไทย ต้องบอกตามตรงว่ายังสู้ Isuzu ไม่ได้นะครับ เพราะหลังจากการมาของ Revo ในปี 2015 Isuzu แก้เกมในช่วงปลายปีด้วยโฉม Mini Change ชูไฮไลท์กับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กที่สุดในตลาด พิกัด 1.9 ลิตรเทอร์โบ ทำให้กระแสของ Isuzu สามารถต่อกรกับโฉมใหม่จาก Toyota ได้ ทำให้ปลายปี 2017 Toyota ตัดสินใจปรับโฉม Mini Change โดยด่วน หลังทำตลาดหน้าปลาดุกได้เพียง 2 ปีเท่านั้น สำหรับการปรับโฉม Mini Change ของ Toyota Revo 2017 แก้เกมทันควันด้วยการดีไซน์หน้าตารถใหม่ ในส่วนกระจังหน้าและกันชนหน้า แต่ไฟหน้ายังคงเดิมนะครับ พร้อมเพิ่มเรือธงอย่าง Rocco ช่วยเสริมลุคให้ตัวรถมีความโดดเด่นมากขึ้น แน่นอนว่าไปชนตัวแต่งกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Wildtrak นั่นเอง Revo มีการปรับออปชั่นใหม่ด้วยนะครับทำให้ยอดขายค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดสามารถก้าวขึ้นกระบะขายดีที่สุดในเมืองไทยได้สำเร็จ โดยการปรับโฉม Mini Change ครั้งนี้พบว่าตัวเตี้ยยังคงหน้าเดิมอยู่นะครับ ซึ่งถัดมาในเดือนมีนาคม 2019 ตัวเตี้ยถึงจะปรับ Mini Change ตามตัวยกสูงนั่นเอง ในชื่อ Z Edition ที่สำคัญคือยกตัวถังจากรุ่นยกสูงมาใส่เลยนะครับทำให้ตัวเตี้ยได้โป่งล้อใหญ่ขึ้นนั่นเอง แต่ช่วงแทร็กล้อซ้ายขวายังเป็นสเปคเดิมของตัวเตี้ยทำให้ดูเป็นเหมือนคนตัวใหญ่แต่ขาลีบ เชื่อว่าโตโยต้ามองกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ในยุคนั้น มักนำรถไปเปลี่ยนล้อยางกันอยู่แล้วนะครับทำให้สเปคล้อและยางไม่ถูกปรับเปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเอง ถัดมามีการประกาศรองรับการใช้น้ำมันดีเซล B20 ได้ และในช่วงท้ายของปีเดียวกันโตโยต้าแนะนำกล่อง Ultra Boost ใน Revo ซึ่งเป็นกล่องเพิ่มแรงม้าจาก ECU Shop สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 และ 2.8 ลิตร โดยในรุ่นดีเซล 2,800 ซีซี เปิดเผยตัวเลขกำลังมากขึ้นเป็น 204 แรงม้า แรงบิด 518 นิวตันเมตร ตอนนั้นถือว่ามีแรงบิดสูงที่สุดในตลาดนะครับ เว้นแต่แรงม้าที่ Ford Ranger มีมากกว่า อยู่ที่ 213 แรงม้า จากดีเซล 2.0 ลิตรไบเทอร์โบนั่นเอง และเมื่อคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Isuzu D-Max ได้ทำการเปิดตัวโฉมใหม่ All New ปลายปี 2019 กับพลานุภาพพลิกโลก ต้องบอกว่ากระแสมาแรงมากเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานก็สามารถแซงโตโยต้าขึ้นอันดับหนึ่งได้อีกครั้ง คราวนี้นำยาวเลยนะครับ ฝั่ง Toyota Revo ตัดสินใจ Minor Change อีกครั้ง เดือนมิถุนายน 2020 รอบนี้ปรับใหม่หลายด้านเลยนะครับ หน้าตาแยกออกเป็น 2 เวอร์ชั่น คือรุ่นปกติจะได้หน้าใหม่ที่มีฉายาหมูป่า ส่วน Rocco จะเน้นโทนสีดำที่ด้านหน้ามากกว่า ไฟท้ายจะเป็น LED เลข 3 แต่ในตัวเตี้ย Z Edition ดันกลับไปใช้ตัวถังโป่งเล็กเหมือนปี 2015 และบางรุ่นจะแปะคิ้วล้อสีเดียวกันกับตัวรถมาให้แทน แต่ท้ายที่สุดก็เปลี่ยนเป็นโป่งใหญ่มาให้เช่นเดิมนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ 2.4 และ 2.8 ลิตร จะเปลี่ยนไปใช้หัวฉีดอัจฉริยะ iArt โดย 2.8 เพิ่มกำลังเป็น 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด ปรับปรุงช่วงล่าง Super Flex Suspension จากเดิมตัวยกสูงแหนบ 5 แผ่นลดเหลือ 3 แผ่น ซึ่งช่วยในเรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังสามารถรองรับการบรรทุกหนักได้เช่นเดิม ถัดมาเดือนสิงหาคม 2021 โตโยต้าเอาใจสายซิ่ง เปิดตัวเวอร์ชัน GR Sport ตัวเตี้ยได้ชุดแต่งใหม่รอบคันทั้งภายนอกและภายใน พร้อมยัดดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ เกียร์ออโต้มาให้เสร็จสรรพนะครับ พร้อมแป้น Paddle Shift มีการปรับช่วงล่างใหม่ พร้อมโหลดเตี้ยลง 23 มิลลิเมตร ซึ่งพื้นฐานช่วงล่างดังกล่าว กลายเป็นสเปคช่วงล่างมาตรฐานของ Z Edition ตัวปัจจุบันนั่นเอง ส่วนตัวยกสูงมีชุดแต่งจัดเต็มเช่นกัน กลิ่นอายเดียวกับ Rocco พร้อมมาในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ช่วงล่างใหม่โช้คอัพ monotube ด้านหลังจะเป็นแหนบทั้งหมด 5 แผ่น ขยับมาในปี 2023 ตลาดปิกอัพออฟโรดมีกระแสคึกคักมากขึ้นนะครับ โตโยต้าจริงจังกับกลุ่มนี้มากขึ้นเช่นกัน โดยเปิดตัว Hilux GR Sport ครั้งแรกในต่างประเทศ คราวนี้จัดเต็มกว่าทุกครั้งนะครับ อัปเกรดสมรรถนะตัวรถหลายส่วน เริ่มจากหน้าตาออกแบบใหม่ดุดันมากขึ้น เสริมคิ้วล้อสีดำขนาดใหญ่ เนื่องจากช่องล้อซ้ายขวากว้างมากขึ้น จนสามารถติดตั้งโช้คอัพด้านหลังนอกแชสซีได้ กระบอกโช้ค monotube ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทั้งยังได้ดิสเบรก4ล้อ ตัวรถยกสูงมากกว่า standard เพื่อให้เวอร์ชันนี้สามารถลุยออฟโรดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นตัวที่ออกมาเซอร์ไพรส์เช่นกันนะครับ เนื่องจากมาในช่วงปลายอายุตลาดแล้ว นอกจากนี้ยังปรับจูนเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้แรงมากขึ้น เป็น 224 แรงม้า แรงบิด 550 นิวตันเมตร โดยการเปิดตัวทำตลาดในไทยมีขึ้นในเดือนมีนาคม 2024 โดยในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน โตโยต้ายังเผยโฉม Hilux BEV ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นพลังงานไฟฟ้า 100% พร้อมทดลองวิ่งใช้งานจริงในเมืองพัทยาอีกด้วย รวมถึงการปรากฏตัวของ Toyota Hilux Champ ปิกอัพเน้นการใช้งานที่ต่อยอดมาจาก Revo นั่นเอง ด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกตาและแสดงตัวตนได้อย่างชัดเจน บวกกับความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ทำให้ปิกอัพโมเดลนี้ตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยได้เป็นอย่างดี ในปี 2024 ที่ผ่านมา มียอดขายมาเป็นอันดับ 4 ของกลุ่ม รองจาก Toyota Revo Isuzu D-Max และ Ford Ranger เท่านั้น สำหรับตลาดต่างประเทศ ปีที่แล้ว Toyota ปรับโฉม Mini Change ครั้งที่ 3 นะครับ แม้ว่าดีไซน์จะยังคงแกะมาจากหน้าหมูป่า แต่ถูกขัดเกลาให้มีเหลี่ยมสันคมเข้มมากขึ้น พร้อมเปิดตัวขุมพลังดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ Mild Hybrid 48 โวลต์ ในออสเตรเลียใช้ชื่อ V-Active โดยจะช่วยในเรื่องการออกตัว ปรับปรุงรอบเดินเบา และประหยัดน้ำมันมากขึ้นประมาณ 10% โดยโฉม Mini Change ครั้งล่าสุดนี้ ถูกแนะนำในไทยต้นปี 2024 ที่ผ่านมา ส่วนในรุ่นยกสูง จากที่ในช่วงก่อนเอาหน้า Rocco มาใส่ในตัว 4 ประตูยกสูงทุกรุ่น ตอนนี้ตัวสูงทั้งแคบและ 4 ประตูจะได้หน้า Rocco กันหมดแล้วนะครับ ส่วนโฉมหน้า Mini Change ล่าสุด จัดไว้ในตัวเตี้ย Z Edition เท่านั้น ส่วนตอนเดียวสงวนหน้าหมูป่าไว้อย่างเดิม และเครื่องยนต์ดีเซลรองรับมาตรฐาน Euro 5 ซึ่งจะมีปุ่มเผาเขม่า DPF นั่นเอง แต่ตลอดการจำหน่ายยาวนานหนึ่งทศวรรษ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในกระบะ Hilux นั่นคือภายในห้องโดยสาร แม้ว่าเจเนอเรชันนี้ปรับ Mini Change มาแล้ว 3 รอบก็ตาม แต่การออกแบบดีไซน์ในภาพรวมยังคงเดิมอยู่นะครับ อาจจะมีการปรับในส่วนชุดความบันเทิง การตกแต่งชุดมาตรวัด และวัสดุตกแต่งตามจุดต่างๆเท่านั้น แต่ในส่วนคอนโซลหน้า คอนโซลเกียร์ ดีไซน์พวงมาลัย ทุกอย่างยังคงเป็นรูปแบบเดิมอยู่นั่นเองครับ แผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์โฉมปัจจุบัน รวมถึงการถ่ายทอดไปยังโฉมใหม่ โตโยต้าได้เริ่มลงมือในขุมพลังที่หลากหลาย อย่างที่มีขายแล้วในตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน Mild Hybrid 48 โวลต์ เน้นการตอบสนองในการขับขี่ และช่วยในเรื่องการลดค่ามลพิษไอเสีย ต่อมาคือเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้า 100% อย่างที่กล่าวไปข้างต้น และพลังงานไฮโดรเจน FCEV นอกเหนือจากขุมพลังดังกล่าวที่อาจถูกต่อยอดไปสู่โฉมใหม่ในอนาคตแล้ว ยังพบว่ารถยนต์เหล่านี้แม้จะเริ่มพัฒนาในตัวถังโฉมปัจจุบัน แต่บางส่วนก็แอบมีดีไซน์ที่ต่างไปจากเดิม อย่างในเวอร์ชัน FCEV จะมีการเสริมคอนโซลกลางใหม่ ในนั้นจะมีทั้งคันเกียร์ดีไซน์ใหม่ล่าสุด รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮ ถัดมาในเวอร์ชันไฟฟ้า BEV คอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ เพิ่มช่องวางของมากขึ้น มีสวิตช์ในการปรับเกียร์ และได้เบรกมือไฟฟ้าเช่นกัน นอกจากนี้ในรุ่นดีเซล Mild Hybrid ที่นำให้สื่อมวลชนทดลองขับในไทย ช่วงปลายปี 2023 พบว่าภายในได้รับการติดตั้งพวงมาลัยใหม่ ดีไซน์ยกมาจาก Toyota Land Cruiser 250 Prado รวมถึงคันเกียร์ก็มีลักษณะคล้ายกับ Prado เช่นกัน ถ้าเรามองว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีการใช้สำหรับรถต้นแบบก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามองว่างานดีไซน์ใหม่จากอุปกรณ์ดังกล่าว อาจเป็นส่วนหนึ่งของโฉมใหม่ Hilux Travo สิ่งนี้ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้เช่นกัน และนี่คือเส้นทางตลอด 10 ปีอย่างคร่าวๆนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Toyota Revo แน่นอนว่าสถานีต่อไปที่ทุกคนกำลังจับตามอง คือโฉมใหม่ที่จะเปิดตัวภายในปีนี้ ตามข้อมูลเผยว่ายังคงใช้แพลตฟอร์ม IMV จากรุ่นเดิม ซึ่งตัวรถจะออกมาอย่างไรต้องติดตามกันต่อนะครับ และสำหรับ Toyota Hilux REVO ท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับปิกอัพโมเดลนี้ หรืออยากบอกอะไรกับรถรุ่นดังกล่าว สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้เลยนะครับ